กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เดอะแชมป์จะพามาเข้าครัวทำเมนูข้าวต้มหมูนะครับผม ข้าวต้มหมูหมูหมูที่ไม่ธรรมดานะครับผมเด็ดอร่อยครับมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ มาครับขั้นแรกก็ นำเห็ดหอมนะครับมาแช่น้ำเตรียมไว้ก่อนแล้วก็นำกระเทียมไทยนะครับมาตำครับ ตำให้พอหยาบๆนะครับผม เสร็จแล้วก็ตักขึ้นครับแต่ไม่ต้องตักหมดนะครับผมเหลือไว้นิดนึงเดี๋ยวเราจะเอารากผักชีมาตำรวมไปนะครับ เสร็จแล้วก็มาหั่นรากผักชีครับผมจะใช้รากผักชีสองรากครับ เสร็จแล้วก็มาใส่ตำเลยครับ อันนี้ตำ ให้ละเอียดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปใส่ในตัวน้ำกัน ลืมบอกครับว่าใส่พริกไทยลงไปด้วยนะครับผม เพิ่มความหอมแล้วก็มา หั่นเห็ดหอมเลยครับหั่นไม่ต้องชิ้นใหญ่มากนะครับผมพอไปโดนน้ำเดี๋ยวเขาจะขยายตัวขึ้นอีกนิดนึง สำหรับบ้านไหนที่มีเด็กที่ไม่ทานพริกไทยก็สามารถแยกใส่ทีหลังได้นะครับผมแล้วก็มาตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็นำกระเทียมที่เราตำไว้ลงไปเจียวกันได้เลยครับผม เจียวไปเรื่อยๆเลยครับผมให้เป็นสีเหลืองทองแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยครับผมแล้วก็ตักขึ้นไปพักไว้ก่อนนะครับผม เสร็จแล้วเราก็มาตั้งหม้อแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับผมแล้วก็ปิดฝาไว้ อพอตั้ง ได้สักพักหนึ่งแล้วก็เดือดแล้วก็มาเปิดเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำ เครื่อง สามเกลอนะครับที่เราตำไว้มาใส่ลงไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำหมู บดลงไปเลยครับผม อพอใส่ลงไปแล้วก็ คนๆนะครับผมบี้บี้หมูให้เขากระจายตัวออกไปเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตามด้วยข้าวสวยนะครับอันนี้ก็แวะซื้อที่ตลาดนะครับผม เพราะว่าเลิกงานมาก็สี่ทุ่มแล้วทำไม่ทันแล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมที่เราหั่นไว้นะครับผมใส่ลงไปเลยแล้วก็โคเรโคเรไปครับ เสร็จแล้วก็มาปรุงรสกันใส่ชูรส ผงปรุงรสหมูหนึ่งช้อนโต๊ะเกลือครับผมแล้วก็ซีอิ๊วขาวอันนี้จะใส่ประมาณครึ่งกระบวย ครับแล้วใส่ลงไปเลยครับแล้วก็ซอสปรุงรสครับผมตามด้วยน้ำมันหอย น้ำมันหอยก็ประมาณครึ่งกระบวยนะครับแล้วก็โคเลโคเลครับผมไป เสร็จแล้วก็มาชิมรส รู้สึกเหมือนมันขาดอะไรไปอ๋อลืมใส่น้ำตาลครับผมจัดน้ำตาลไปอีกสองช้อนบ้านนี้ขาดหวานไม่ได้ครับทุกเมนูต้องมีน้ำตาลตัดครับผมแล้วก็คน ไปเรื่อยๆเลยครับผมพยายามคนเรื่อยๆนะครับผมระวังก้นหม้อจะไหม้ครับเสร็จแล้วก็มาใส่กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้แล้วก็หอมผักชีแล้วก็คน ให้เข้ากันเป็นอันเสร็จนะครับผมแล้วก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกันได้เลยครับผม จะบอกว่าหอมมากเลยครับ ทั้งกลิ่นกระเทียมเจียว แล้วก็ หอมผักชีที่โรยลงไปนะครับผม อร่อยแบบทำรอบเดียวนะ อย่ามีรอบสอง <laughs> หยอกหยอก